หลังจากที่พระเอกได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตไปแล้ว ซึ่งทางด้านของหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิต ตัวเขานั้นถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้มาก เขานั้นก็ยังไม่ได้คิดจะยอมแพ้พระเอกแต่อย่างใด ในตอนนี้ก็พยายามได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มี ในการต่อสู้ปะทะพลังกับพระเอกในตอนนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยที่ในด้านความสามารถความแข็งแกร่งของพระเอกถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับนักยุทธ7ดาวแล้วนะคะแต่ว่าในด้านความสามารถที่แท้จริงของพระเอกนั้นแต่ทางในระดับปรมาจารย์ขั้นหนึ่งตัวเขานั้นก็ยังสามารถที่จะรับมือได้ ในตอนนี้ทางด้านของธนุโสหรือว่าหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมานะฮะพระเอกก็สามารถป้องกันการโจมตีของเขาทั้งหมดได้อยู่ดีจนในตอนนี้ตัวเขาก็พยายามใช้ระเบิดฝ่ามือของเขาขึ้นมาอีกครั้ง เป็นฝ่ามือในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ โดยฝ่ามือหุ้มพลังแสงนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นเคล็ดลับวิชาที่แข็งแกร่งอีกเคล็ดลับวิชาหนึ่งของเขา ที่สามารถจัดการกับคู่ต่อสู้มาได้อย่างมากมายนะฮะ แต่ทางด้านของพระเอกนั้นถึงแม้ว่าจะมีสีหน้าที่ตกใจมากพอสมควร ตัวเขานั้นก็ยังได้ใช้เคล็ดลับวิชาที่เขานั้นฝึกฝนมาใหม่ เป็นเคล็ดลับวิชาธาตุน้ำเนี่ยก่อนหน้านี้พระเอกได้ใช้หมัดเพลิงในการเข้าโจมตีไปนะครับ ก็สามารถป้องกันการโจมตีได้ ในตอนนี้ก็ได้ใช้เคล็ดลับวิชาธาตุน้ำนะครับ ในการเข้าโจมตีป้องกันการโจมตีนั่นอีกครั้ง ซึ่งเคล็ดลับวิชาธาตุน้ำนี้เป็นเคล็ดลับวิชาระดับเหลืองเลยทีเดียวนะครับ แม้แต่ทางการโจมตีที่แข็งแกร่งของหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ พระเอกสามารถป้องกันการโจมตีได้หมดทุกรูปแบบนะฮะ แม้แต่กระทั่งตัวเขาเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกัน ก่อนหน้านี้พระเอกใช้รูปแบบเคล็ดลับวิชาธาตุไฟในการต่อสู้กับเขา ในตอนนี้ก็ยังใช้เคล็ดลับวิชาธาตุไม้ในการเข้าต่อสู้กับเขาอีกนะฮะ ถือได้เลยว่าช่างเป็นคนที่มีความอัจฉริยะเลยจริงๆแถมก่อนหน้านั้นตัวเขานั้นก็ยังได้เคยเห็นพระเอกใช้เคล็ดลับวิชาธาตุดินในการต่อสู้ และก็ใช้ในการป้องกันการโจมตีของเขาไว้ ก็เรียกได้เลยว่ารู้แล้วนะครับผมว่าพระเอกนั้นเป็นผู้ฝึกยุทธที่มีความแข็งแกร่งในระดับ3ธาตุนั่นเองนะฮะตัวเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ เจ้าเป็นศิษย์สาวกจากนิกายใดกัน ซึ่งเขานั้นก็รู้ได้เลยนะครับว่าทำไมลูกน้องของเขาทั้งหมดถูกพระเอกจัดการฆ่าตายไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะตัวเขานั้นก็พยายามจะรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่เพื่อเอาชีวิตรอด เพราะในด้านอาการบาดเจ็บของเขาในตอนนี้ เกรงว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพระเอกอย่างแน่นอนนะฮะ แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมปล่อยให้หนีรอดออกไปได้ง่ายๆ เพราะมันก็ถือได้เลยว่าเป็นโอกาสดีของเขา ที่จะทำการจัดการฆ่าหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตแก้แค้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าปล่อยให้หนีรอดไป แต่ก็ทำการฟื้นฟูความสามารถของตัวเองนั้นกลับขึ้นมาได้ ในตอนนี้เองเขาก็จะอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้เหมือนกันนะครับ พระเอกก็ทำได้เพียงแค่รีบวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดต่อไปเท่านั้น แต่ทางด้านของเอกนั้นก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ตัวเขานั้นก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูง โดยการใช้เคล็ดลับวิชาธาตุลมของเขานะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วพริบตานะฮะจนทางด้านของหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิต ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจไปมากกว่าเดิมนะครับ แม้แต่กระทั่งธาตุลมพระเอกก็ยังสามารถที่จะใช้งานมันได้ ที่จริงแล้วเจ้ามีกี่ธาตุกันแน่ ตัวเขาในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะพยายามหนีก็ไม่สามารถหนีทันนะครับเพราะอาการบาดเจ็บของเขานั้นมันมากเกินกว่าที่จะสามารถหลบหนีได้อีกต่อไปสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าข้าต้องตายอยู่ยังสถานที่นี้ข้าก็จะลากคอเจ้าไปตายกับข้าเหมือนกันก่อนที่เขานั้นจะได้ระเบิดพลังที่แข็งแกร่งอีกของเขาออกมานะฮะทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไป จึงทำให้พระเอกนั้นก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยนะครับการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตในตอนนี้ถือได้เลยว่าเป็นท่า ultimate ของเขานะครับถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้มาก็ตามนะฮะแต่เนื่องด้วยที่ในด้านความแข็งแกร่งของเขาและก็หัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตนั้นมันต่างชัดเจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าถูกการโจมตีเข้าไปเต็มๆแล้วก็เกรงว่าตัวเขานั้นก็ยากที่จะสามารถเอาชีวิตรอดได้เหมือนกันพระเอกในตอนนี้ก็พยายามที่จะหาวิธีนะฮะในการใช้เคล็ดลับวิชาของเขาเพื่อป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้ให้ได้เพราะถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถป้องกันการโจมตีไว้ได้แล้วล่ะก็จะเป็นสิ่งที่เขานั้นสามารถจัดการหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตได้เหมือนกันเพราะหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตจะไม่มีพลังในการต่อสู้กับเขาได้อีกต่อไปนะครับพระเอกก็เลยได้งัดเอาเคล็ดลับวิชาที่เขานั้นฝึกฝนจากคัมภีร์วิชาเทียนหลิงนะฮะโดยก็จะใช้เคล็ดลับวิชาจิตวิญญาณนะครับเป็นการใช้ดาบจิตวิญญาณของเขาในการเข้าโจมตีสวนกลับไปนะฮะถึงแม้ว่าพระเอกจะสามารถฝึกได้เพียงแค่ขั้นแรกเท่านั้นแต่ว่าตัวมันก็แข็งแกร่งตามความแข็งแกร่งที่พระเอกนั้นมีนะฮะยิ่งพลังจิตวิญญาณแข็งแกร่งมากแค่ไหนเขาก็จะสามารถใช้เคล็ดลับวิชาดาบวิญญาณของเขาได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับพระเอกก็ทำการเข้าโจมตีปะทะพลังการต่อสู้กับหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตไปนะฮะซึ่งก็สามารถที่จะป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ทางด้านของหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตในตอนนี้ตัวเขานั้นก็ตกใจเป็นมากกว่าเดิมนะครับทั้งที่ในด้านความแข็งแกร่งของเขาก็อยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้น 5 แล้วแท้ๆการโจมตีขนาดนี้คนที่มีความแข็งแกร่งในระดับนักรบธรรมดาไม่สามารถป้องกันได้อย่างแน่นอนตัวเจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกันและเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ แต่ทางด้านของพระเอกนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่าเดิมนะครับตัวเขาก็ได้บอกไปเพียงแค่ว่าข้าบอกว่าจับเจ้าไว้แล้วว่าสิ่งที่เจ้าทำกับข้าข้าจะกลับมาแก้แค้นให้หมดและก็จัดการฆ่าพวกเจ้าให้หมดเหมือนกันต่อจากนี้ไปกลุ่มหมาป่าอำมหิตของพวกเจ้าจะไม่มีที่ยืนอยู่บนโลกใบนี้และมันก็จะหายจากโลกใบนี้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเหลือเพียงแค่ชื่อที่ถูกทิ้งไว้เอาเท่านั้นนะฮะพระเอกก็ทำการใช้พลังของเขานะครับดูดกลืนกินพลังปราณทั้งหมดในร่างกายของหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตไปเพื่อที่ใช้พลังปราณในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองเหมือนกันนะฮะก็ถือได้เลยว่าเป็นพลังที่ชั่วร้ายเลยจริงๆนะครับแต่พระเอกก็สามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่าพลังปราณที่ดูดซับมาจากหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตในระดับปรมาจารย์ขั้น6ดาวนั้นเรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆถ้าเกิดว่าเขานั้นขัดเกลาได้ทั้งหมดแล้วเกรงว่าก็อาจจะเลื่อนขึ้นไปอยู่ในระดับนักรบ9ดาวได้เลยทีเดียวนะครับสุดท้ายพระเอกก็ทำได้เพียงแค่เก็บพลังปราณนี้เอาไว้ในร่างกายทะเลจิตวิญญาณของเขาก่อนเท่านั้นเนี่ยคอยหาโอกาสในการฝึกฝนในภายหลังเหมือนกัน ส่วนทางด้านของพระเอกนั้นก็ต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้เหมือนกันเพราะมันก็คงจะต้องมีคนมากมายที่ได้ยินการต่อสู้รีบมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วแน่ๆส่วนทางด้านของกลุ่มทหารรับจ้างหลายกลุ่มนะครับหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงเสียงการต่อสู้ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มาเจอกับหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตที่ถูกฆ่าจัดการตายไปนะครับพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เสียดายแทนเพราะหัวหน้ากลุ่มหมาป่าอำมหิตนั้นกว่าจะสร้างกลุ่มของเขาให้ใหญ่เติบโตขนาดนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลาหลายปีเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปยั่วยุคนที่แข็งแกร่งจึงทำให้พวกเขานั้นต้องจบชีวิตตัวเองลงเท่านี้นะฮะสุดท้ายแล้วต่อจากนี้ไปกลุ่มหมาป่าอำมหิตจะไม่มีอีกต่อไปแต่พวกเขานั้นก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับเพราะกลุ่มหมาป่าอำมหิตนั้นทำชั่วไว้มากนะครับทำการปล้นผู้คนจัดการฆ่าผู้คนไปมากมายก็เป็นเรื่องดีแล้วที่พวกนี้จะต้องตายไปแบบนี้นะฮะมันก็จะทำให้สังคมของพวกเขาน่าอยู่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองส่วนทางด้านของกลุ่มสาวสวย2คนนะครับหรือจะเป็นสาวชุดน้ำเงินและก็สาวใช้ของเขาหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางเข้าไปในป่ากู้ตัวแห่งนี้เรื่อยๆก็ได้ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะสถานที่นี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์มากพอสมควรมีแม่น้ำลำธารแบบว่าในการพักอยู่อาศัยเหมือนกับเคยมีคนอยู่มาก่อนนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมาหลายวันก็ยังไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกายเลยก็คิดจะใช้สถานที่นี้ในการอาบน้ำแล้วก็ทำให้ร่างกายสะอาดนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าสาวใช้ของเธอจะได้พูดบอกกับองค์หญิงของเธอไปว่าสถานที่นี้เหมือนกับว่าจะมีคนอยู่มาก่อนพวกเขาไม่ควรที่จะลงไปอาบน้ำสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะอาจจะมีคนแอบดูก็เป็นได้ทางด้านของตัวเธอก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวใครหน้าอยู่แล้วใครกล้าแอบมองเธอแล้วล่ะก็เธอนั้นก็จะจัดการฆ่าพวกนั้นทิ้งให้หมดเลยนี่ฮะก็ถือได้เลยว่ามีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองนะครับเป็นถึงผู้ฝึกตนระดับปรมาจารย์ขั้น9ดาวแล้วนี่ฮะใครมาบุกโจมตีเธอก็จะจัดการฆ่าตายทิ้งให้หมดเลยซึ่งในระหว่างที่เธอนั้นกำลังอาบน้ำชำระร่างกายของเธอนะครับพระเอกก็ได้เดินกลับมาถึงที่พักของเขาพอดีพระเอกก็ได้มาเจอกับสาวสวย2คนที่กำลังแช่น้ำอยู่ในบ่อน้ำนี่ฮะพระเอกในตอนนั้นเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอผู้หญิงที่ได้มาแช่อยู่ในน้ำกลางป่าแบบนี้ตัวเขาถึงแม้ว่าจะรู้นะครับผมว่าต้องแข็งแกร่งมากๆแน่ๆนะครับสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังที่แข็งแกร่งมากๆบนตัวร่างกายของหญิงสาวสองคนที่ได้ปลดปล่อยออกมามาแต่ครั้งตัวเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายแล้วในด้านความสวยสดงดงามของเธอรวมถึงร่างกายของเธอผิวพรรณของเธอที่สวยงามเป็นอย่างมากพระเอกก็เลยไม่สามารถที่จะละสายตาออกไปได้จนท้ายที่สุดแล้วตัวเธอก็เลยสามารถที่จะจับถึงจุดที่อยู่ของพระเอกได้นะครับก็ได้พูดตะโกนขึ้นไปว่าตัวเจ้าเป็นใครมาจากไหน ทำไมกล้าดีที่จะมาแอบมองพวกเราอาบน้ำเช่นนี้ ก่อนที่หญิงสาวชุดน้ำเงินนะฮะตัวเธอนั้นจะได้ทำการพุ่งเข้าไปในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะฮะทางด้านของพระเอกในตอนนี้ที่รู้ได้แล้วนะครับผมว่าถูกจับตัวได้ และหญิงสาวที่พุ่งเข้ามาโจมตีเขานั้น เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆนี่ครับพระเอกก็ทำได้เพียงแค่ต้องรีบพุ่งหนีออกไปจากสถานที่นี้เท่านั้น แต่เนื่องด้วยที่ในด้านความเร็วของเธอนั้นก็รวดเร็วมากพอสมควร พระเอกก็เลยไม่สามารถหนีออกจากความเร็วของเธอได้ทันได้ ตัวเธอได้ทำการใช้ฝ่ามือลมปราณของเธอ ในการเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปแป๊บเต็มๆเนี่ยแต่ตัวเองพระเอกก็ได้ถูกโจมตีจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บมานะครับ พระเอกก็สามารถรับรู้ได้เลย ว่าหญิงสาวผู้นี้แข็งแกร่งมากๆ เกรงว่าความแข็งแกร่งของเธอจะอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้น9ดาวแล้ว แถมก็ยังเป็นนักรบสองธาตุอีกด้วยนี่ฮะ ซึ่งทางด้านของพระเอกในตอนนั้นเองถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะหลบหนีออกไป ไม่สามารถหลบหนีได้อยู่ดีนะครับ ตัวเธอก็ทำการเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวพระเอกก็ทำได้เพียงแค่ป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้เท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะหนีได้อีกต่อไป มีความคิดในหัวเลยสิครับว่า ถ้าเกิดว่าเขานั้นยังพยายามหนีออกไปจากสถานที่นี้ เกรงว่าก็คงจะถูกการโจมตีไปเรื่อยๆจนได้ตายไปแน่ๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเขานั้นยืนหยัดต่อสู้ใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีเคล็ดลับวิชาหงแดงที่มี ในการเข้าโจมตีต่อสู้กับเธอไปแล้วล่ะก็ มันก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถมีชีวิตรอดออกไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอไปทั้งที่สถานที่นี้เป็นสถานที่พักของข้า พวกเจ้าเป็นคนที่บุกเข้ามาที่พักของข้า และก็ยังคิดที่จะจัดการฆ่าข้าอีก ตัวเจ้าช่างเป็นคนไร้ยางอายเลยซะจริงๆ พวกผู้หญิงมักจะไม่มีเหตุผลเช่นนี้อย่างนั้นนะหรอ ซึ่งทำให้ทางด้านของเธอก็ไม่ได้สนใจนะฮะ ไม่สนใจว่าพระเอกจะพูดจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่พระเอกได้เห็นเรือนร่างกายของเธอแล้ว ตัวเธอจะไม่ปล่อยให้พระเอกนั้นมีชีวิตรอดไปแน่ๆนะฮะ ในตอนนี้ก็พยายามที่จะทำการรวบรวมพลังของเธออีกครั้ง ในการเข้าโจมตีพระเอกไป เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นก็คงจะไม่สามารถหนีรอดได้อีกต่อไป ถ้าเกิดว่าข้านั้นจะต้องตายในวันนี้ข้าก็จะทำให้เจ้านั้นได้สูญเสียมากที่สุด เท่าที่เจ้านั้นจะเสียได้เหมือนกัน พระเอกก็ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังหงแดงของเขา เป็นเคล็ดลับวิชาที่เขานั้นฝึกฝนมานะครับ เคล็ดลับวิชาสี่จตุรเทพ เคล็ดลับวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาที่มีอยู่ในตอนนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะไม่สามารถดึงความแข็งแกร่งของมันออกมาทั้งหมดได้ แต่เพื่อที่จะแบบว่าปกป้องตัวเองนะฮะ อยู่ในช่วงแห่งความเป็นความตาย เขาก็คงจะต้องจำเป็นงัดมันออกมาใช้นะครับ พระเอกได้ทำการรวบรวมพลังปราณของเขาหลอมรวมเข้ากับพลังจิตวิญญาณ เพื่อทำให้พลังของเขานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แต่เนื่องด้วยที่พลังทั้งสองนั้นเป็นพลังที่ต่างระดับกันนะครับ พลังจิตวิญญาณกับพลังปราณเป็นพลังคนละข้างกัน แต่ไม่การหลอมรวมพลังกันนี่มันก็เรียกได้เลยว่ายากมากพอสมควรนะครับ จนแม้กระทั่งทางด้านของหญิงสาวคนที่เป็นคู่ต่อสู้ของพระเอก ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน พระเอกคิดจะทำอะไรกันแน่ พลังสองอย่างนี้มันไม่สามารถที่จะรวบรวมด้วยกันได้ แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับในตอนนี้เองถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะได้รับบาดเจ็บหนักจากการต่อสู้พลังในร่างกายของเขานั้นสูญเสียไปเป็นอย่างมากจากการหลอมรวมพลังในครั้งนี้รวมถึงพลังปราณในร่างกายนะฮะก็ถูกดูดซับเกือบที่จะไม่มีแรงในการต่อสู้อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถรวบรวมพลังในครั้งนี้ได้ในการเข้าโจมตีเธอไปตัวเธอก็เกรงว่าก็จะต้องได้รับบาดเจ็บหนักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเธอในตอนนี้ก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถหลอมรวมพลังนี้ขึ้นมาได้แล้วล่ะก็คงจะต้องเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆแม้แต่กระทั่งตัวเธอที่เป็นในระดับปรมาจารย์ขั้น9ดาวเปรียบเทียบกับระดับพลังของพระเอกนั้นต่างกันลิบลับเหมือนฟ้ากับเหวนะฮะตัวเธอก็ยังมีความเกรงกลัวมากพอสมควรสุดท้ายแล้วก็พยายามจิบพุ่งเข้าไปในการหยุดพระเอกเอาไว้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทันแล้วนะฮะพอพระเอกสามารถหลอมรวมเพลิงฟินิกซ์ของเขาได้พระเอกใช้เคล็ดลับวิชาหงแดงฟินิกซ์ของเขาในการเข้าโจมตีสาวสวยชุดน้ำเงินผู้นี้ไปนะฮะจึงทำให้ทางด้านของตัวเธอที่สัมผัสได้ถึงอันตรายถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดของเธอที่มีออกมาป้องกันแล้วล่ะก็เกรงว่าก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้เหมือนกันตัวเธอก็เลยงัดรูปแบบเคล็ดลับวิชาธาตุลมของเธอออกมานะครับเป็นท่าที่เธอนั้นสามารถใช้ได้ชำนาญได้มากที่สุดนะฮะแต่นานๆทีก็จะงัดมันออกมาใช้หนึ่งครั้งนะครับทำการเปิดใช้รูปแบบพายุในการเข้าโจมตีปะทะพลังกับพระเอกไปนะฮะซึ่งการปะทะพลังของทั้งสองก็เรียกเลยว่ารุนแรงเป็นอย่างมากทำให้สถานที่โดยรอบนะฮะก็ทำการปกคลุมไปด้วยแบบว่าการโจมตีของทั้งสองนะครับแต่ว่าการโจมตีที่ได้เข้าปะทะพลังกันไปทางด้านของพระเอกกระเด็นลอยกระเด็นออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนหญิงสาวชุดสีน้ำเงินตัวเธอนั้นกระเด็นลอยกระเด็นออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันนะฮะแต่ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะได้รับบาดเจ็บไปนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าพระเอกนะฮะเพราะพระเอกในตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บจนได้หมดสติไปเหมือนกันซึ่งตัวเธอก็ไม่ได้คิดที่จะจัดการฆ่าพระเอกไปแต่อย่างใดมีความสนใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะเป็นผู้ฝึกยุทธในระดับ3ธาตุความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับนักรบขั้น7ดาวแต่ว่าแข็งแกร่งได้มากขนาดนี้ได้ยังไงกันแน่ก็อยากจะรู้ถึงต้นสายปลายเหตุที่มาของพระเอกว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนนะครับก็มีความสนใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในอนาคตก็อาจจะได้กลายเป็นฮาเลมของพระเอกแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP part ที่ 30 นะครับ part หน้า EP หน้าคลิปหน้าตอนหน้าเดี๋ยวจะรีบต่อทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ